ไหมถึงเบอร์แชมปยิงหนึ่งประตูต่อสองครับได้ยิบับบ้ายิงสองประตูต่อสามครับเดือดสดเซดอกอกหนึ่งประตูต่อตัครับแมนชเชสเตอร์ยูนไนเต็ดคือตายไหมมุมนี้อือสุดสวยครับเดี่ยเนลเมสซี่อีฟุตบอลโมบายเดือทดทุกนัดซับทุกแมต ดูได้ที่ Youtube Channel เกมอารยสวัสดีครับมาพบกับผมเกมอารยวันนี้มาเล่นลีกดิวิชั่น4นี่เป็นแมตช์แรกนะนี่มีตอยคอปแล้วนะตอยครอร์บโหมดมากนะสตอยครอร์นะโอ้ยฟิตด้วยจัดดีครับต่อยคอรบมียาวิงงงเลยคนระัเนี้ยตลงไม่ถูกเลยต่อยคอรบมียามาตับบาสข้างหลังคนระับ แต่กองกลางผมไม่ฟิตเลยโอเคฟิตก็แค่นี้ละถูดเสื้อแล้วเจอแมนยูครับอ้แมนยูสีแดงมาสีนี้ครับกาญจรี่ดูแมนยูใช้แพทเลยสี่หนึ่งสสามนะคุยเคาเตอร์อุยขอกองหน้าตัวนี้มันเก่งนะตัวน,นีโหดมากนะโดนยิงเป็นหลายเกมนะกองหน้าตัวนี้ดาวน์บอลแรกซีเนะี่ยโค หมูอันี่อะไรเก่งๆเลนะแล้วแข่งจัดเลยนะแข่งโป้งอนะมาครับแมนยูเริ่นแข่งก่อนครับหมูอัะหมูอันนี่เหรอ เย็เดิเฮ้ยแปลกวะชุบโอเคไม่แปลกวะปียะถึงไหมไม่ถึงครับปียะชาบิ้ต่อยครอบลองสิสตอยคบอยคบหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้ยสุดจริงต่อยคอบ ยังไกลอะช็อตเนี้ยโอเคครับมาแล้วหนึ่งลูกครับสปอยล์คอฟโหดจริงโหดจริงโหดโหดกายาลีบุกขึ้นมานำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดึงประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากสปอยล์คอร์ฟโหดมาก เออจูเนียเอ้าโอ้โหจูเนียโหดจัดเลยเหรอปิยะถึงไหมโอเคแต่เป็นปิยะจิมอุ้ยพลาดรอกเสียดายมากลูกนี้ ยอดไหมปงสตอยคอฟโอ้โหขึ้นไม่ถึงนะแล้วขึ้นยังสูงนะแต่บ่งไม่ถึงครับสตอยคอฟหมดจัดแหละ ต่อยคอปโอ้ยไม่น่าส่งเลยว่ะจะชงให้ต่ตอ่อยคอปเดียเลยโอ้ย,อยปันโอเป้หักสวยมากตอนตัดเขาได้นะโอตรเถื่อนเลยเป้ะต่อยคอปะถึงแม้ต่อยคอป Kia okay, tạc Ok, đặt đá bài Goa tạc hóc hết sức tạc hóc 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 Ok hóc đi đi โอ้ยโดนคนดักได้ครับฟันได้ดักไม่ได้เป็บนบอลส่วนของแมนยูครับเมสซี่ได้ไหมเล่นไม่ได้เมสซีโโ่โอเคโอเคตัวโล They want to be quick here. It's breakaway time. Villa. <coughs> <coughs> <can sit> ไปข้างใน. <coughs> oh. Rodri. Oh, He's beating me offside trap. เคลียร์ Oh, อ่ะ.อ้าว not ยอมเคลียร์ครับ. Messi. And he's in on goal. Okay. Clear. Okay. โอเคครับหมดครึ่งเวลาแล้วครับกาญรีบุกมานำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากสตอยคอฟแต่ครึ่งหลังเนอะดักบาลงไปยิงใหแมนยูเนี่ยต่เจอดอกบาดอกบาเนี่โหดมากสมัยก่อนนี้ยิงแมนยูเป็นบาเล่นเลยนะอ้าวพลาดวะโอเคตโลโยดักก็ได้ไปข้าง โอ้ยพลาดไม่ค่อนเห็นแล้วโอเคเกี่ยวได้ครับเสียเดยอตูมตายเลยตายคอปผมไม่ถึงตายคอปครับเกมดูไม่ดีเลยอ้ยโอเคยังกลับมาบบ็กได้ครับ เตือนเตือนตริโอหรอในเปริโอนะวิ่งมาบอกทันงั้นโดนแล้วมูอาน,นิี้เฮดเดอร์ดูในซิลจูเนียเด่นมากเลยไปคอสเป็นแผนสู้วะไม่ไหวแบบเงี้ยเหมืนอนรอโดนเลย อืมกับโดนไม่ได้ไม่ได้ไไดแผ่นสู้ไม่ได้เลย 1, 2, นะเอืมนะสี่หนึ่งสองสามนะไอซีสองหนึ่งสามนะก็เลยอยู่สองแผ่นนี้แหละแต่ขอบมานะเป้าโอเค ขอบนี้เล่นได้หลายตำแหน่งนะปีกซ้ายปีกขวาหน้าเป้าหน้าตับนะโหดมากนะแต่ยินหน้าเป้าคนระับปล่อยเขาถึกไหมเคสเตเลโออืมพาโอเคชบ,บี้ไปบียาคืน โอ้ยเฮนัดเดดโอเคเลียร์ด้ปะโอ้ยเมซี่จ่ายติดโอ้ยตุโลหลายลูกแล้วนะเด่นมากตุโลแคปนี้บียาไปหมุนปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโดนด,ดักโรด,ด,ดี้ตอยคอปบ,บิงอย่างเดียวเลยหาช่องเก่งมากครับตอยคอปลงไปสองเกมยิงไปสี่ลูก,กน,นะตอยคอปอะโหดปะล่ะโหดไม่โหดดูเอาแล้วกันครับตอยคอปผมอะสองเกมกดไปสี่อะ this isn't the best. Well, there's plenty to like about this approach. Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you. lên. And it could turn đấy những ngày được à? Luôn rồi khó đi. Không biết <laughs> <laughs> ไม่มีไม่ยังไม่ขึ้นหรอเราจบเกมก่อนใช่ไหมดอกบามาตะคอปปี้ครับเลี้ยงบอลเก่งนะต่อยคอปปะไปเลีมาโอเคไปไียังเหรอเอา ตี progress Manchester united woman number 2 there ไม่เข้าโอเคชนคานครับนึกว่าโดนแล้วโอี้โหดมากเลยฮาแลนด์เห็นดอกบากิเวนเปิดโดกงมาครับดอกบาไม่ถึงหรอเอาถึงสอยครับอ้ยไม่ถึงสไตรครับ <c oughs> ตีสตอตครับ โอ้ยตักเอาไปเอ้ยยาโอเคจะหมดเวลาอยู yeah. okay. ่แล้วเกงเกรงจะเป็นตุ๊กตับเลยผมอะโอ้โหรับให้หม โอ้โหไม่ได้เลยวะเัตสทเ์โอเคลับหน้าไปเอาหมดเวลาครับเอาชนะแล้วล่ะแค่างเงี้ยเปิดโดงนะครับไมคอนปีเตปเปกรรมการเป่าหมดเวลาครับ โอ้แต่เกมเป็นรองมากเลยนะโอ้โหกิเบนสุดจัดเขสต,ตอยขอไปยิยงนี่สุดกิเบนเอ็มวีพีอ่ะดวนเซฟไปกี่ลูกเนี่ยกิเบนเซฟไป5้าข,ขอเถื่อนเซฟ5ครับ,รบขเขายิยงเกาเขาข,ขอบ4ี่ทำไมเซฟ5้าวะงง โอกาสยิงสองครั้งครอบสองครั้งครับขอเซฟไปได้หนึ่งสไตลครอบยิงกายครับนี่สไตล์ครอบเอ็มวีพีโอวิกิเว่นเอ็มวีพีอ่ะโคตรสดครับเดือดเดือดเดือดดมากกิเว้นโอเคเก็บสามแปมได้ครับเหนื่อยมากเลยโอ้โหนซีซั่นมาต่อครูที่สองเลยครับ ต่นับต่องตอเลยเจแอแมนยู่กแล้วเมื่อกี้เราไปเยือนนะอันนี้เขามาเยือนเราบ้างไปรู้คนเดียวกันหรือเปล่าดูทีมกันนี่ใช่ครับโอ้เถื่อนมากครับสายเตอร์เหมือนกัน ดอกบาบิยาเมซีนะสามประสานผมไปฟิตว่ะปล่อยขอผมว่าไม่ฟิตแต่เมซี่ผมฟิตปิดบีาาดบิมาลิเบอรี่มากว่าเดียวละ คดูเสื้อครับมายมันอยู่ให้ใส่สีแดงเลยไปลุยทีมก็โหดมากเลยนะสายเตอร์เหมือนกันคนนี้น welcome one and all. it's a pleasure to have you with us. as you can Hello, see, we are all set. the game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. Uh, <laughs> the juices are flowing. Hey, so the noise at this place is truly special. the pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion. <laughs> and <laughs> and the แต่บอลได้ยิงมโอ้ยลิเบอรีไม่ถึงพาละโดนสวนครับต่อบอลกันบ่บ้าบ่บ้าโอเคลุกลากผม ดับบิดบีย่าเด็กอ๊อเค้สลิปบอลี่โอ้ลิปลี่ไม่ได้เขียขึ้นมาครับอยนเห้ดอกบาร์เลย เฮ้ยใจเย็นโอ้ล้ำมาเนี่ยอู้ยหนึ่งประตูต่องสูนครับดับเบิลบียา์โอ้เสืยอเกินจัดนึกว่าจะล้ำแล้วนะไม่กล้ายิงแล้วยิงยิงไปก่อนกมกายังไม่เป่าโอเคครับริบรีบแทงให้สวยจัดโอ้ย,ยท่าอะไระเนี่ยโอ้ยชาบีแทงให้ ลิเบรี <baptism? S 2> ครับลิเบรีแต่งหนึ่งเทแต่งให้บียาอย่างสวยครับชาบี้ต้องส่งครับชาบี้ิดเดริปเป๊ปขาละโดนสวนครับเป็นบอลโซ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเคช่าง รีเออติดบาลานี่เฮ้ยทำไมเขาไปฝั่งนู้นวะปัดงงโคง้งติดบล็อก,อกยิงโอ้โหบอลใกล้ตัวกันไหมครับตกใจไงรีบยิงไปหน่อยปึ๊เป๊ะเขกากลางมา เมสซี่โอ้เมสซี่ไปไม่ได้กากาด้วยชอบมากากาตอนเด็กอ่ะยิงอุวยหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับได้เสียวได้เสียวไปสุดเดิม สุดเสียวครับโอเคดักได้ไปเลยโอ้โหไปไม่ได้วินเลยมาเลยโอ้โหเรียบร้อยโดนพลาดไม่อยู่ครับแต่ทำดีแล้วกิบเบน

กรรมการกระเป๋าหมดครึ่งเวลาแรกครับกาย์รีเปิดบานนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูสองประตูตอนหนึ่งครับได้ประตูจากดาบิดบีญาสองลูกเลยครับบีญากดไปสองเลยคนเดียว for both sides. Well, it's still anyone's game, as, as, both sides have shown they have goals in them. As for the next one, điều lá đặc còn đi bác rồi lúc lá khổm Úp, mi ok, okay. okay. pep, <coughs> ยิงคงคงสามประตูต่อนหนึ่งครับดดบิดบ oh. oh, yeah, ิย่างกดแฮตทริกไปด้โอ้โหโคตรสุดเลยดดบิดบิย่าโวยโคตรบ้าิงใจเลยลูก โอ้โหชิบหายแล้วโอ้โหดูแล้วคุมาเปิดโบ่งแน่เลยวะเปิดโบ่งนี้ต้องยอมครับรูไม่ได้หรอกเปิดโบ่งตบบาเราก็มีนะเราเปิดโบ่งโอ้ล้ำปั่นโค้งอุ้ยน้อยเออเบาไปหน่อยครับเมสซี่ ตัวนั้นวราเปิดวงอะโอเคออกไปมันาจะออกข้างแล้วจะเปิดหมงแล้วถ้าเปิดโมงนี้ไม่ดีนะครับไปปีญาเบาเมซี่โอ้ลบมะ okay, cứ ừ, tăng mày ok đủ, ok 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 ngay. ok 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 thì ok đây ok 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 là ok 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 ยางยา,งยางยังยไมหมดนักเต็มปกอยูไม่หมดแต่บิย่าโหดมากนะกดคนเดียว3เมตรเลย ล้าลงมาแล้วกลับมาโม่งเต็มที่เลยดอกบาออกยังไม่รู้นะคือไม่เห็นดอกบาเลยสุดประสับครับฮาแลนด์แล้วลงมาแทนดอกบาครับเปิดไม่ได้บ้าโม่ะโอ้ยคนละช่อง เอ้ยไปไม่ได้ชองไปกองกองกองเดล่าอ้าวโอเคมียาโอ้ไม่ถึงมสซี่ครับ เป๊ะเอาเป๊ปพลาดโอเคเคลียเคลียอะไรต้งนู้นเล่ารั่วเลยเปลี่ยนละสกอครับเว็ดเบ็ดลงมาใคร ลอยคอปด้วยลูกรักลูกรักคนใหม่เอโตครับโอ้โหอ่าอีกหนึ่งครั้งครับเสียมุมอยู่ ไม่มีใครขึ้นเลยมัเจอฮาแลนด์คนเดียวหนึ่งเหน่งเลยปิดฮาแลนด์ครับให้กองมาปิดหาแลนด์นะครับช่วยปิดสปอยคอรปคนเดียวไม่อยู่อ่ะมันจะโอ้โหดูดิฝัง่งผมไม่มีใครขึ้นเลยอ่ะ

โอ้โหจานเออเคลียร์ <con> ไปไปดิซิโก้ตอยโอ้หไปไม่ได้ครับโอเคครับกรรมการปอมหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหสุดมัน กาเดรีเปิดบ้านเอาชนะแมเชสเตอร์ยูเต็ดไปได้3ประตูต่อ,อค2ออครับมันจริงโอ้โหดบับบิลบิยกดคนเดียว3เม็ดเลยครับเถื่อนเถื่อนเถื่อนมากดับบิลบิยยิงเต่ละลูกส,สวยๆนั้นเลยดูสไตร์คอปยิงไปกินลูกแล้วนะไม่ขึ้นโชว์หรอโอโก้หนึ่งก็ยิงไปลูกเดียวเอง แต่สิทยังไม่มีนะไปด,ดูบียาผมดิไมีกีล่นะลูกนะ77เอ๊ร้อยอ๋อร้อยห้าสิบลูกโอเคครับก็แข่งไปสองแมตช์เก็บได้หกแต้มเลยนะครับประถวดดีเปดิดฤดูกาลนี้ดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แลวกดซับสไคร์ให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ